คันนี้พี่พี่เอามายังไงครับ
อ่าผมเห็นกุญแจเสียบอยู่ใช่ไหมเขาใช้ผมว่าเอาเอาแบตไปใส่รถยนต์ให้หน่อย ผมก็
ครับ
อ่าเอาแบต ขึ้นตั้ง
ครับ
ตะกร้าแล้วผมก็ขี่ออกมา ขี่ออกมาเสร็จปุ๊บ
ครับ
อ่าแล้วก็มีคนบอกว่าข้างหน้ามีด่านนะอ่ามีด่านอ่าแต่ผมก็เพราะว่ามันไม่ใช่รถผมใช่ไหมไม่ใช่รถผมผมก็ถือใจซื่อว่าเออไม่ใช่รถเราเว้ย
ครับ
อย่างน้อย เจ้าของเขาก็ เหมือนกับเรามามอบให้เขา คืนอะไรประมาณเนี้ยครับพี่
คือ รถรถคันนี้มัน พี่เอามายังไงอะรถมันอยู่ที่ไหน
รถมันจอดอยู่ครับผม
รถใครครับ
รถไอ้คนที่ตายไปอะครับ
เขาตายนานหรือยัง
เพิ่งตายไปวันที่ห้าเนี่ยครับ
อันที่ห้า
ครับรถก็จอดยังไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเลยจอด
แล้วก่อนก่อนก่อนที่เขาตายเขาซื้อมาหรือว่าเขาไปยังไงมาครับ
ผมก็ไม่ทราบครับว่าเขาซื้อมาหรือเขาทำอะไรมาผมก็ไม่รู้น่าจะซื้อมาซื้อต่อจากวัยรุ่นมาหรือเปล่า
อ๋อแต่รถพี่นั้นเป็น
ครับ
น้องคนตายที่เอารถมาขับ
ครับ ครับผมเป็นน้องครับ
แต่เราเราไม่รู้ว่ารถคันนี้ถูกขโมยมา
ครับ ครับ ผมไม่รู้ครับผม ว่าขโมยมาหรืออะไรมาผมก็ไม่รู้เพราะว่าเขาใช้ผมมาเอาแบตมาใส่รถยนต์ผมก็เอาแบตตั้งตะกร้าหน้าผมก็ขี่มา อ่ะเพราะว่าผมไม่มีหมวกกันน็อก เพราะว่า ทุกทีเขาก็ไม่ได้ตั้งตรงนั้นไง บางบางวันเขาก็ตั้ง แต่ถ้าผมขี่รถไอ้ที่ว่ามีหมวกกันน็อกอะผมก็ใส่แต่อันเนี้ย คือกุญแจรถคันที่มีหมวกกันน็อกมันไม่มี มันไม่มีกุญแจผมก็เลยเห็นอันนี้มันเสียบอยู่ผมก็เลยขี่มา เพื่อจะเอาแบตไปใส่รถยนต์ให้เขา เพราะว่าเขาใช้ผมมา
รถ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 ที่อู่มีกี่คันสีเดียวกันนี่ครับ
ไม่ครับอันนั้นเป็นสกูปปี้ครับผม
แต่รถนี่รถรถจอดที่อู่อยู่แล้วใช่ไหม
ครับไม่ใช่จอดที่อู่มันจอดอยู่ในซอยไอ้ เปลี่ยวๆครับ
แต่ว่าพี่ใช้ประจำรถคันนี้
ไม่ได้ใช้เลยครับจอดยาวยาวไปเลยครับ
จอดมานานหรือยังครับ
ก็ ตั้งแต่เขาตายเลยครับผมเพิ่ง เห็นกุญแจเสียบผมก็เลยเออ ลองสตาร์ทขี่มาเลย ประมาณเนี้ยครับ
อ่าช่วยเล่าหน่อยครับว่าว่ามันหายตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรยังไงครับ อันนี้หายนานหรือยัง
เกือบประมาณ สองสาม เดือนได้แล้วเกือบสาม
อ๋อ
เดือน
เราไปจอดเราเสียบอะไรไว้ยังไงเสียบกุญแจไว้หรือว่ายังไงเราลืมหรือว่ายังไง
เหมือนกับวันนั้นฝนตกด้วย แล้วก็รีบด้วย ล็อกคอไว้
อ๋อ
แต่น่าจะลืมดึงกุญ กุญแจออก
น่าจะลืมใช่ไหม
ใช่
แล้วที่ที่เรา อ่า ที่เราเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจ อ่า โทรไปบอกว่า อ่า เจอรถเราแล้วเรารู้สึก ความรู้สึกยังไงมั่ง
ดีใจ
อ่า ดีใจ ใช่ไหม แล้ว อ่า ทีแรกเราเชื่อไหมว่า ส เจ้าหน้าที่ตำรวจจะ จับ จับมาได้
ตอนแรกแบบยังงงๆอยู่ว่าใช่ใช่รถเราจริงไหมอะไรจริงไหม
ครับ แต่ก็โอเคแล้วใช่ไหม ได้คืน
ใช่
สภาพเป็นยังไงบ้าง เราดูแล้วเป็นไง
ก็ยังเหมือนเดิม
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือไป สภาพไปยังไงก็ไปอย่างงั้นเลยใช่ไหม
ใช่
เหมือนมีอะไรเสียหายบ้างไหมที่เราดู
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมครับ
อยู่
อ่าสภ.หาดใหญ่ครับได้ตั้งจุดวอที่สามกวดขันวินัยจราจรและป้องกันเหตุนะครับบริเวณด่านกักกันสัตว์ถนนศรีโพนาคนะครับก็พบเนี่ยนาย
อยู่เต้มันอยู่ ในบ้านอัยการหมด สามเจ็ด สามเจ็ดอยู่ที่โรงโรงนะ
ใจสนอนะครับมาลาหอมนะครับ
เรียบร้อยพี่เรียบร้อยครับ
อ่าทราบชื่อภายหลังนะครับได้ขับรถแผ่นป้ายทะเบียน
ขอบคุณมากขอบคุณมากพอดีอยู่เก็บเก็บอยู่ที่เมืองแก้ว
นะครับเดี๋ยวแผ่นป้ายทะเบียนกไก่หนึ่งกไก่กบศหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง พระนครศรีอยุธยานะครับและจากการตรวจสอบดูป้ายทะเบียนเบื้องต้นนะครับเป็นแผ่นป้ายที่ทำขึ้นเองนะครับและก็
สามเจ็ดนะเนี่ยสามเจ็ดอยู่ที่วงในครับที่วงนอก
ได้มีการ ตรวจสอบแผ่นป้ายทะเบียนคันดังกล่าว
อยู่หน้าหน้าหน้าเปลวหน้าเปลว
พบว่าไม่ตรงกับคันที่เขาขับอยู่นะครับเป็นแผ่นป้ายทะเบียนของรถ Honda พี
ก็อยู่ใกล้ๆกัน กับท่านสถาพร
ซี เอ็กซ์ นะครับเป็นรถป้ายทะเบียนสีดำนะครับ อ่าครับและก็ตรวจสอบเบื้องต้นและก็การตรวจสอบเอกสารต่างๆเขาไม่มีเอกสารนะครับและรถคันดังกล่าวที่เขาขับอยู่ก็ไม่ได้จดทะเบียนนะครับและจากการตรวจสอบตัวถังรถที่เขาขับอยู่
อยู่เต้มันอยู่ เป็นบ้านครับอัยการปราโมท อยู่เจ็ดนะ เนี่ย ดูดูใจมันมันมันใจ สรุปแล้วว่าจะบ๊อบเบอร์ขึ้นไหม
อ่า จากการตรวจสอบตัวถังนะครับเป็นป้ายทะเบียนหนึ่งกไก่สบสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดจังหวัดตรังนะครับซึ่งผู้เสียหาย
อัยการมา ภาคเก้า
ได้มาแจ้งความหายไว้ที่สภ.หาดใหญ่นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมนะครับอ่าพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ของไอ้นู้น แต่จัด ของประกอบ ที่ประการที่ปดีภาคเก้า
นะครับครับ
ของแต่จัด
ก็ได้เชิญตัวเขามาบันทึกจับกุมที่สภ.
ตามไปตาม
หาดใหญ่
ไม่ใช่รถผมผมก็บอกอยู่แล้วตั้งแต่แรกแล้ว
คือคือมันปฏิเสธไม่ได้น้องคือไอ้
ไม่ตอนนั้นผมก็พูดอยู่แล้ว
คือคือตอนที่ด่านอ่ะปัญหามันคือรถอ่ะมันเช็คเช็คพอเช็คระบบคลามปุ๊บ
ครับ ครับผมเข้าใจครับพี่
รถมันไม่ขึ้นผู้ครอบครองไม่ขึ้นผู้ถือกรรมสิทธิ์พอไม่ขึ้นปุ๊บ
ครับครับ ครับ ครับ
พี่ก็ต้องอ่าไปเช็คที่ป้ายพอป้ายป้ายมันเป็นป้ายปลอมไหม
ครับผมก็ พาพาพาพี่เข้ามาผมก็ไม่รู้ว่าป้ายปลอมหรือป้ายจริงเพราะว่าผม
อ่า ใช่ถึงไอเนี้ยที่ว่าได้รู้ว่าได้รู้ว่า
ผมไม่ได้เรียกจดหมายมาครับ
พี่จะติดต่อไปที่บริษัท
ครับ
อ่าบริษัทเขาก็เลยส่งใบแจ้งความมาให้ดู
ผมเข้าใจครับพี่
อ่า
แล้ว อยู่ดีๆผมมาโดนแบบว่าคดี ลัก
ไม่ใช่เราพี่ไม่ได้บอกว่าเราเป็นผู้กระทำความผิดแต่เราก็ต้องไปสู้ในชั้นศาลถูกไหม
ทรัพย์อะไรผมก็ไม่รู้ ครับ ถูกครับแต่ว่า
อ่าเพราะเวลาพอพี่จับอ่ะเราเป็นคนกระทำความผิดอยู่รถคันเนี้ยมันผิดอยู่พี่พี่ก็จับเราถูกไหมอ่าหรือถ้าว่าเราจะผิดหรือไม่ผิดพี่ก็ไม่ได้บอกว่าเราผิด
ครับ ครับ ครับ
อ่าในชั้นศาลเราก็ไปสู้ในชั้นศาลเราเอาพยานหลักฐานมาว่าเออ
ไม่
ว่ารถคันเนี้ยไม่ใช่ของเราเออ
ผมจะเอาหลักฐานอะไรมาเพราะว่าผมไม่มันไม่ใช่ของผมผมก็พูดตั้งแต่แรกแล้วไง
เออ
เนี่ยพี่
ครับ
เกี่ยวกับซ่อมแบตเตอรี่เปลี่ยนแบตเตอรี่เลยครับ จริงนะ ผมก่อนผมผมเคยบอกกับตำรวจตามจังหวัด คือรถนั้นเป็นรถส่วนตัวแต่ว่าตอนตอนไปจริงว่าคือผมเข้าใจเร่งล็อกเป้าเรื่องรถเรื่องทะเบียนนะถึงเขาวันตอนไปจริงโอกใช่ไหมพี่เปลี่ยนป้ายทะเบียนไหม อ่าเปลี่ยนป้ายทะเบียนไหม ถึง
เราแถไปเรื่อย เนี่ยแถนี่นี่ลายมือ แล้วอันนี้เราไปลบนะคือตอนนี้ลายมือเดียวกับลายมือที่ว่าเราเราเซ็น พี่ถามว่าเราไปลบทำไม
ในใบนั้น
ไม่อย่าอ้างน้องเนี่ยเราพี่ถามเราว่าเราไปลบทำไม
สาเหตุสาเหตุสาเหตุบอกสาเหตุแค่นั้นเนี่ยเขาไม่
ใช่สาเหตุเนี่ยเออเราไปลบทำไม
เขาถามอะไรก็ตอบไปนั้นแหละ
เออเราเราไปลบทำไมคือตอนนี้ลายมือเดียวกันแน่นอนกับเราที่เราเซ็นเมื่อกี้
ยอมรับแล้วนะว่าเราเป็นคนเซ็นเองนะ
ยอมรับอันนี้
อ่า
เออไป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 
อันนี้ก่อน
ไปไปไป
อ๋อรถพรบครับ
ไอ้ที่ไปไปนั่นไป
คู่มือรถ
เนี่ยคู่มือรถ เรามาเซ็นชื่อเองไง
อ๋อ
ลายมือมันมันเหมือนกับที่ว่าเขาเซ็นบันทึกจับกุม
ครับ
ไอ้บันทึก บันทึกก่อน
เฮ้ยมัน ใจเย็น เอามาเอารถไปกัน เอารถไปกัน กุญแจที่รถไหม
กินกุญแจกินที่รถก่อนไหม
ไม่ต้องตั้งไว้เลย
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเดี๋ยวรถกินทั้งนี้แหละเออวางไว้เนี่ย
เรา
ยกทำไมล่ะ
เลย ไม่ต้อง
เอ๊ะแล้วคุยพูดไม่ไม่เข้าใจเหรอ วางไว้วางไว้วางไว้ถึงแล้วพูด
มาเองไงเดี๋ยวมันมาแค่จุดนั่นแหละ
เออ